รางวัลประกาศเกียรติคุณทูตพุทธสัมพันธ์ไทยจีนค่ะ ที่ทางสภาศิลปินส่งเสริมพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยเนี่ยค่ะ
ครับ
ได้ร่วมกับศิลปินดารานักร้องแล้วก็พุทธศาสนิกชนเนี่ยร่วมอัญเชิญพระบรมราชินีธาตุพระพุทธเจ้าจากประเทศจีนเนี่ยค่ะในเทศกาลตรุษจีนปี 2557 นั่นก็คือปีนี้นั่นเองค่ะและที่สำคัญค่ะยังมีการมอบรางวัลประกาศเกียรติคุณ
ครับ
เป็นทูตพุทธสัมพันธ์ไทยจีนประจำเทศกาลตรุษจีนปี 2557 ดังนี้ค่ะ
ครับ
ศิลปินเนี่ยที่มารับรางวัลเนี่ยมากมายเลยทีเดียวค่ะพี่เต้ยคะไม่ว่าจะเป็นหนุ่มพีทพัชราของเรารวมไปถึงหนุ่มอักอัครรัตน์ดารานักแสดงจาก
ครับ
Exact ค่ะ
อืม
แล้วก็หนุ่มบอสจักรพันธ์จากโพลิพัทช่อง 3 นั่นเอง
ครับ
รวมไปถึงยังมีคุณทีภูมิธนวัฒน์ที่งานนี้ค่ะ พาน้องๆจากนักแสดงจากซีรีส์ละครเรื่อง The Safe เนี่ยเข้าร่วมรับรางวัลกันอีกด้วยนั่นเองค่ะ
โอ้โหเรียกได้ว่ามารับกันทั้งละครเลยทีเดียวนะฮะ
ใช่ก็ได้ว่ามีทั้งศิลปินดารานักร้องนักแสดงเนี่ยมาร่วมรับรางวัลกันอย่างคับคั่งเลยทีเดียวค่ะพี่เต้ยคะ
ครับ ถูกต้องครับ
และแน่นอนค่ะเจอตัวหนุ่มพีทพัชระเนี่ยต้องขออัปเดตเลยค่ะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยเห็นทริปที่ไปเที่ยวต่างประเทศกับสาวนทเดอะสตาร์มาทริปนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะแล้วก็ไปกี่วันไปกันกี่คนรวมไปถึงมีข่าวว่าสาวนทเนี่ยงอนหนุ่มพีท
อ่ะ เรื่องอะไร
เรื่องอะไรรู้ไหมพี่เต้ย
เรื่องอะไรครับ
เรื่องกินข้าว
กินข้าวมันยังไงฮะกินข้าว
ไม่ทราบเหมือนกันต้องให้เขาตอบค่ะแบบนี้เนี่ยจะต้องมีการปรับตัวเข้าหากันยังไงบ้างแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องค่ะล่าสุดเนี่ยมันมีคนเห็นว่าหนุ่มพีทของเราเนี่ยยืนสูบบุหรี่
เออ อ๋อ ถูกต้องครับ อืม อ่ะ
แล้วพี่เต้ยรู้ไหมสูบตรงไหน
ตรงไหนครับ
สูบตรงป้ายที่เขาติดว่าห้ามสูบบุหรี่
อาจจะมองไม่เห็นหรือป้ายอยู่สูงหรือเปล่า
ไม่แน่ต้องให้เขาตอบว่าเห็นรูปไอ้ที่มันหลุดเนี่ยมาหรือยังแล้วก็ให้ยืนยันเลยดีกว่าว่าปกติแล้วเนี่ยเป็นคนที่สูบบุหรี่ไหมมันถึงมีภาพแบบนี้หลุดออกมาเดี๋ยวเราไปฟังเจ้าตัวก่อนค่ะ
<laughs> เออ เออ นั่นแหละสิ ครับ
ครับไปดูเทศกาลกันมา โอ้ยไปเต็มเลยครับมีพี่เป้ด้วย จริงๆมันไม่มีใคร request ครับ จริงๆมันเริ่มมาจากคุยกันว่าแบบเฮ้ยจะมีเทศกาลพอดี แล้วก็จะกำลังจะไปอยากไปดูงานอยู่แล้ว ก็เอ้ยอยากไปดูพอดีก็เลยไปพร้อมกันเลย มันเป็นเรื่องปกติครับที่ทุกคนจะงอนกันอย่างเช่นแบบวันหนึ่งเราก็ ธรรมดามากก็ไม่ต้องปรับอะไรเท่าไหร่ก็เป็นอย่างนี้แหละเป็นแบบปกติ ก็ดีฮะแก้ๆกันไปตามสถานการณ์เราเขาเข้าใจแล้วฮะเขาเข้าใจว่าเราเป็นคนแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็โอเคฮะอยู่ด้วยกันได้ดี ผมคนใจร้อนครับ ผมก็พยายามจะหงุดหงิดให้น้อยลง ก็ต้องแก้ๆเหมือนกัน หารูปมาก็ได้อะดีกว่าแบบเขียนได้ไม่มีหลักฐานถ้าชีวิตนี้ไม่เคยคงจะเป็นการโกหกกันครับ ผมรู้สึกว่าผู้ชายเกือบจะ ทุกคนมันต้องเคยผ่านมา อันนี้ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับ ก็ หารูปมาเถอะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใช่ไม่ใช่ยังไงเนาะ
ค่ะหนุ่มพีทเขาก็บอกว่าไปสิงคโปร์มาคือที่ไปเนี่ยมันเป็นเทศกาลดนตรีก็เลยควงสาวนทไปแต่ว่าไม่ได้ไป2คนนะไปกับเพื่อนๆด้วยค่ะทริปนี้เนี่ยก็ไปกัน3วันพอถามว่าทำอะไรมั่งเดินเล่นแบบไร้สาระกับช้อปปิ้งกับพี่
ครับ อ๋อ เออ ก็ประมาณนั้นใครได้ตาม IG ของคุณโน้ตนะครับรวมไปถึง IG ของคุณพีทได้เห็น การโพสท่ามันแปลกๆนะฮะไม่ค่อยเหมือนใครเท่าไหร่นะครับ
ใช่เพราะอย่างที่รู้กันเป็นคู่รักที่เรียกว่าแบบเฮ้ยเป็นคู่ติด
ติดติดแนวแนวหน่อย
ประมาณนั้นค่ะ ส่วนไอ้เรื่องงอนเรื่องกินข้าวเนี่ยเขาบอกว่าเป็นปกติไหมคงเป็นกันทุกคู่แหละที่มีเรื่องงอนเรื่องอะไรบ้างอะไรเงี้ยพอถามว่าต้องปรับตัวเข้ากันยังไงบ้างเขาบอกก็ปกตินะ
เออ เออ
แก้ไปตามสถานการณ์ คือพยายามหงุดหงิดให้น้อยที่สุดสำหรับตัวหนุ่มพีทเพราะว่าเจ้าตัวเขาบอกเองเลยพี่ผมมาเป็นคนจู้จี้จุกจิกขี้บน
เออ ใช่ ประมาณนั้นก็พยายามจะ
ประมาณนั้น
ลดให้มันน้อยลงหน่อย
ถูกต้องค่ะ ส่วนไอ้ภาพหลุดที่สูบบุหรี่ตรงป้ายเขาห้ามสูบเนี่ยหนุ่มพีทเขาบอกว่าหารูปมาดีกว่า
ยังไงบ้าง เออ
คือตอนนี้ยังไม่เห็นภาพเลยแต่ว่าถามว่าเคยสูบไหมเป็นผู้ชายเนี่ยคงเคยผ่านมาบ้างครับแต่ว่าถ้าบอกว่าไม่เคยเลยเนี่ยโกหกชัวร์
เออ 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 เออประมาณนั้นก็ออกมาพูดก็ตรงๆแล้วกันก็บางทีก็อาจจะมีบ้างแต่เป็นแค่ว่าเขาบอกว่าอ่ะขอหารูปแล้วกันหลักฐานจะได้เห็นว่าเอ้ย
ใช่แล้วค่ะ เขาบอกว่าให้เอาภาพมายืนยันเลย คือตอนนี้ยังไม่เห็นภาพ
ใช่ใช่ประมาณนั้นนะครับมากันที่อีกหนึ่งหนุ่มหล่อดีกว่าไม่ได้มาแค่คนเดียวเขามาเป็นทีมนักแสดงนะฮะจาก The Safe จากทางช่อง 8 คือหนุ่มทีนะครับภูมิธนวัฒน์นะครับก็เลยจะหนุ่มทีกับเรียกเป็นนักแสดงกับทางช่อง 8 นะฮะ The Safe นะครับก็ต้องอัปเดตหน่อยว่า
ค่ะ
feedback ของละครนะฮะ The Safe เป็นอย่างไรบ้างนะครับรวมไปถึงผลงานกับทางช่อง 7 เห็นว่าเร็วๆนี้กำลังจะมีผลงานกับทางช่อง 7 ด้วยนะฮะเป็นเรื่องของอะไรรวมไปถึงภาพยนตร์เห็นเขาว่ากำลังจะมีภาพยนตร์ด้วยแล้วก็รวมไปถึงอีกอย่างหนึ่งอย่างคือเปิดโมเดลลิ่งด้วยอันนี้จริงหรือเปล่าไปติดตามกันครับ
อ๋อ ค่ะ
สำหรับทีตอนนี้นะครับก็มีผลงานละคร The Safe ทางช่อง 8 แล้วก็ช่อง 11 นะครับผมเป็นละครซีรีส์มากสาระก็เป็นละครเกี่ยวกับเตือนภัยผู้บริโภคอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็กำลังจะมีผลงานละครทางช่อง 7 สีนะครับติดตามชมได้เร็วๆนี้ feedback ค่อนข้างดีครับผมเพราะว่าผู้ใหญ่ทางสคบเองก็ให้ทำละครต่อยาวทั้งปีเลยนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยติดเรื่องเหตุบ้านการเมืองก็เดี๋ยวพักแป๊บนึงนะ <laughs> พักรบแป๊บนึงทางช่อง 7 ก็จะเป็นละครเย็นนะครับที่ผู้ใหญ่วางตัวไว้นะครับผมก็โดยพี่ชายผมเอง <laughs> พี่ตั้มนะครับผมเดี๋ยววางตัวเป็นอะไรยังไงเรื่องอะไรแล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ติดตามกันครับผมเร็วๆนี้ก็จะมีโปรเจกต์เรื่องของภาพยนตร์นะครับผมหลายๆท่านเข้าใจว่าทำโมเดลลิ่งหรือเปล่าก็ไม่ได้ทำครับก็เป็นเปิดสถาบันสอนการแสดงแล้วก็ส่งน้องๆเนี่ยครับผมไปตามช่องต่างๆไปตามละครหนังหรือว่าโฆษณาครับผม feedback ก็ค่อนข้างดีครับเนื่องจากเราพาน้องๆอย่างน้องกรีนเนี่ยครับผมล่าสุดก็ไปทำรายการท้าลองท้ารวยอะไรเงี้ยครับผมก็ให้น้องๆเน้นไปที่ลงสนามจริงมากกว่าแล้วก็เราที่บอกว่าเราไม่ใช่โมเดลลิ่งเพราะว่าน้องได้งานแล้วเราก็ไม่ได้หักอะไรก็ให้น้องไปเลยเหมือนกับว่าช่วยกันอะไรเงี้ยครับผม
นะครับเขาบอกว่าละครนะฮะ The Safe กับทางช่อง 8เขาบอกว่า
ค่ะ
feedback ดีมากๆผู้ใหญ่บอกว่าให้ถ่ายทำต่อกันไปเลย
แล้วก็เห็นว่าหลังจากซีรีส์เรื่อง
นะฮะ
The Safe เนี่ยจะเรตติ้งดีมากแล้วนะคะผู้ใหญ่ทางช่องเนี่ยยังวางตัวให้คุณทีเนี่ยค่ะทำละครเรื่องต่อไปอีกด้วยค่ะพี่เต้ย
ครับ ครับ ถูกต้องและที่สำคัญคือมีทางช่อง 7 ก็ติดต่อมาเหมือนกันเขาบอกว่าน่าจะเป็นละครเย็นนะฮะ
ค่ะ
รอติดตามกันได้เร็วๆนี้แต่ว่าบทบาทหรือว่า character หรือว่าชื่อของละคร
ใช่แล้ว
ขออุบไว้ก่อนขอให้ผู้ใหญ่เป็นคนพูดดีกว่านะครับรวมไปถึงโปรเจกต์พิเศษเขาบอกว่าก็จะมีเป็นโปรเจกต์ภาพยนตร์แต่ก็
ค่ะ
ยังพูดอะไรมากไม่ค่อยได้นะฮะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างคือหลายคนว่าเฮ้ยตอนนี้เป็นโมเดลลิ่งอยู่หรือเปล่าเพราะว่าจริงๆแล้วไม่ใช่โมเดลลิ่งนะคือเป็นเรียกว่าเป็นแค่เปิดสถาบันสอนการแสดงนะฮะก็
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ดันน้องๆให้อยู่กับค่ายนู้นบ้างละครค่ายนี้บ้างประมาณนี้
เห็นบอกว่าเป็นโรงเรียนเป็นสถาบันสอนการแสดงเนี่ยแล้วก็ส่งน้องๆไปตามค่ายเขาบอกว่าไม่ได้หักค่าอะไรเลยนะ
ครับ ใช่ใช่ ใช่ก็คือเหมือนว่าให้โอกาสน้องๆไม่หักคือถ้าเป็นโมเดลลิ่งเนี่ยต้องหักเงิน
ใช่ ถูกต้องค่ะ
แต่นี่เหมือนก็เราเป็นครูกับศิษย์เป็นอาจารย์ประมาณนั้น
เหมือนสอนเขาพอแบบเฮ้ยเขามีฝีมือมีอะไรแล้วก็ส่งเขาเนี่ยไปทำการแสดงตามช่องต่างๆแล้วก็เขาบอกว่าแบบเฮ้ยใครที่มาเรียนสถาบันสอนการแสดงของเขาเนี่ยนะคะคือแบบจะเน้นการที่แบบเฮ้ยทำจริงๆอ่ะ
อืม ถูกต้อง อืม ครับ ใช
เรี่ยกได้ว่าปฏิบัติมากกว่าทฤษฎี
นะฮะ อ่ะรอติดตามผลงานของคุณทีนะฮะภูมิธนวัฒน์กันต่อไปนะครับ
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวเรามาปิดท้ายวันนี้นะคะกับภาพบรรยากาศเบื้องหลังการบันทึกเทปรายการคนดังนั่งเคลียร์ทางช่อง Star Max ค่ะที่วันนี้ค่ะพี่เต้ยค่ะพริตตี้เงินล้านสาวสวยอย่างสาวสต็อปเนี่ยเขามาขอเคลียร์ในกรณีที่ว่ากินตับกับอาร์ตพศุตม์
อืม ครับ อืม กินตับนะฮะตับย่างหรือว่าตับปิ้งฮะ
ถูกต้องค่ะ อันนี้เดี๋ยวให้เขาตอบว่าตับอะไร
อ๋อโอเคครับ
เราก็เลยต้องแบบเฮ้ยขอถามอัปเดตเลยดีกว่าว่ามันมีภาพไลน์เนี่ยค่ะที่สาวสต็อปเนี่ยแชทคุยกับหนุ่มอาร์ตเนี่ยหลุดออกมาแล้วก็ให้เขาเล่าดีกว่าว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงแล้วก็ไลน์เนี่ยมันหลุดออกมาได้ยังไงแล้วก็รวมไปถึงสถานะความสัมพันธ์กับหนุ่มอาร์ตพศุตม์ตอนนี้เนี่ยเป็นอะไรกันแน่ค่ะให้ยืนยันชัดๆไปเลยดีกว่าค่ะแล้วก็พอมันมีข่าวแบบนี้ออกมาเขาก็เลยแบบเฮ้ยตั้งว่าสาวสต็อปนี่แหละเป็นมือที่ 3ที่ทำให้น้ำฝนกับอาร์ตเนี่ยเลิกกันเขาได้ยินอย่างนี้แล้วเนี่ยเขาจะรู้สึกยังไงบ้างคะแล้วก็หลายคนมองว่าสร้างกระแสเพื่อให้มีพื้นที่ยืนในวงการ
อืม เออเออเออ ครับ อืม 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 อ๋อ ครับ คือ อยากดังว่างั้นอืม
ประมาณนั้นเจ้าตัวเขาจะว่ายังไงไปฟังค่ะ
ครับ
คือจริงๆแล้วเรื่องราวมันไม่มีอะไรเลยค่ะ คือเรื่องราวที่บอกว่าต๊อบกินตับพี่อาร์ตอะไรเงี้ยคือมันไม่มีมูลเลย คือเรื่องของเรื่องนะคะ คือตอนนั้นต๊อบเนี่ยไปเที่ยวที่ต่างประเทศอยู่ แล้วทีนี้ก็มีข่าวพี่อาร์ตเนี่ยมาทักในอินสตาแกรมต๊อบบอกว่าเนี่ยมีเรื่องด่วนให้ติดต่อกลับหน่อยเราก็เลยไลน์ไปว่าเออพี่อาร์ตเป็นไงมีอะไรสบายดีหรือเปล่านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยตามภาษา คือไม่เคยคุยกันนานมาก แล้วปรากฏว่าพี่อาร์ตก็แบบโหดูแบบอารมณ์ขึ้นมากเลยบอกว่าเนี่ยมีคนมาบอกว่าเราแบบเคยมีอะไรกันตอนเล่นละครเมื่อแบบ5 ปีที่แล้วต๊อบก็ตกใจแบบฮะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเฮ้ยมันนานมากแล้วแล้วจริงๆแล้วมันก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะต๊อบเลยบอกว่าเออฝากบอกคนที่พูดด้วยว่าแบบเป็นอะไรแบบละเมอหรือว่ามโนหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือเราก็พูดเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่อาร์ตเลยบอกว่าขอเอาข้อความที่คุยเนี่ยไปลงในอินสตาแกรมได้ไหมต๊อบบอกว่าได้ไม่มีปัญหาไปลงเลย แล้วพอไปลงปุ๊บก็เลยแบบเป็นข่าวจริงๆซึ่งจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรเลย เคยมีแต่ว่าพอดีต้อมเนี่ยโทรศัพท์หายบ่อย ก็เลยไม่ได้มีไลน์แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือต้องไปขอไลน์กับน้องอีกคนนึง ซึ่งเขาก็เคยเล่นละครกับพี่อาร์ตแล้วเขาก็มีไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่อาร์ตไม่ได้พูดว่าคนที่กล่าวหาเนี่ยคือใคร แต่ตอนนั้นที่พี่อาร์ตลงข้อความในอินสตาแกรมเนี่ยเขาก็ attach อะไรอย่างเงี้ยคนที่พูดด้วย ซึ่งต๊อบก็ไม่ได้กดเข้าไปดูหรอกคืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ารู้ว่าแบบเออเห็นว่าเป็นชื่อนี้ชื่อนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้สนใจอะไร สุดท้ายแล้วหลังจากที่แบบมีข่าวออกมาปุ๊บคนที่โดน แท็กชื่ออะค่ะเขาก็ติดต่อพี่ชายต๊อบอีกทีนึงคือเป็นพี่ที่รู้จักบอกว่าเนี่ยเขาไม่ได้เป็นคนพูดนะอยากจะมาขอเคลียร์กับเราอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกบอกว่าเออถ้าไม่ได้พูดก็ไม่เป็นไรไม่ต้องมาเคลียร์หรอกแบบสบายใจได้อะไรเงี้ยตอนไม่ได้แบบสนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอข่าวไปปุ๊บกระแสกลายเป็นว่า รักแล้วเพราะแบบเราเป็นมือที่สามหรือเราแบบไปนอนกับพี่อาร์ตไปมีรายการว่าเฮ้ยนี่แบบกลายเป็นเราเสียหายอะไรเงี้ยแล้วแบบ พ่อแม่ผู้ใหญ่แบบจะคิดยังไงอะไรเงี้ยแบบเรื่องจริงหรือเปล่าก็มีคนมาถามอะไรเงี้ยค่ะก็เยอะเหมือนกันนอยไหมอะคะไม่ได้ถึงกับนอยแต่ก็แค่รู้สึกว่าบางคนเขาก็เชื่อข่าวไงคือแบบข่าวไปปุ๊บเขาก็แบบอ๋อสต๊อปแบบทำให้แบบพี่อาร์เพราะว่าเขาก็มีแฟนคลับกันอยู่แล้วพี่อาร์พี่น้ำฝนอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะมองกันไปว่าเราแบบเป็นแบบมือที่สามทำให้เขาเลิกกันจริงๆหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็กลัวว่าจะเป็นแบบนั้นมากกว่าซึ่งจริงแล้วแบบมันไม่ใช่เลยคือจริงๆตอมไม่จำเป็น <laughs> ตลกมากคือตอมไม่จำเป็นต้องปั่นเพราะว่าตอมไม่ได้อยู่ในวงการบันเทิงอยู่แล้วคือเราอยู่ในวงการแบบเออรู้อยู่แล้วว่าตอมเป็นแบบพริตตี้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเราก็ไม่ได้แบบว่าเอ้ยอยากจะแบบสร้างกระแสให้ตัวเองหรืออะไรอย่างนี้คือจริงๆแล้วเรื่องมันเกิดจากความแบบเข้าใจผิดแล้วก็พี่อาร์ตเนี่ยอยากจะแบบเคลียร์ตัวเองต๊อบก็ไม่มีอะไรก็แบบ ใสๆก็เออไม่จริงเอาไปลงได้เลยพี่อะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าเราเป็นมือที่สามเราอยากจะสร้างกระแสให้ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยมันก็ตลกดีเหมือนกันนะคะ
ค่ะเขาก็บอกว่าไอ้ข่าวที่กินตับกับพี่อาร์ตเนี่ยค่ะไม่เป็นความจริงเลยเขาบอกว่านั้นเนี่ยเขาไปต่างประเทศแล้วอยู่ดีๆเนี่ยพี่อาร์ตเนี่ยก็ไปเม้นใน
อืม อืม
IG ว่าเฮ้ยติดต่อกลับมาหน่อยเขาก็เลยทักไปว่าเป็นยังไงมีอะไรสบายดีไหมคือปกติ
อืม
แต่ว่าอาร์ตเนี่ยก็บอกว่ามันมีข่าวออกมาว่าเราเนี่ยแอบมีอะไรกันแอบกินตับกันเมื่อ
อ๋อ อ่า
5 ปีที่แล้วตอนที่เล่นละครด้วยกันสาวสต็อปก็เลยบอกว่าเฮ้ยมันไม่เป็นความจริงเลยนะ
โอ้โห เออ
แต่ว่าก่อนที่จะลงไลน์เนี่ย คุณอาร์ตเนี่ยค่ะก็ถามสาวสต็อปว่าเฮ้ยเอาละพี่เนี่ยเอาไลน์ไปโพสต์ไปอะไรอย่างงี้ได้ไหมเขาบอกโอเคเลยเอาไปโพสต์ได้เลยแต่พอโพสต์ปุ๊บกลายเป็นเรื่องแล้วก็มีกระแสในด้านลบออกมาเขาบอกว่าความสัมพันธ์เนี่ยไม่ได้เป็นอะไรกันเลยนะนอกจากพี่น้องส่วนข่าวมือที่3เนี่ยเขาบอกเป็นไปไม่ได้เลยแล้วก็คนมาถามเรื่องเยอะเรื่องนี้เนี่ยเยอะมากๆเขาบอกเฮ้ยจริงๆเนี่ยเราเสียหายนะส่วนเรื่องสร้างกระแสเขาบอกเลยไม่ต้องการแบบนั้นเพราะไม่ใช่ดาราค่ะเขาเป็นพริตตี้
อืม อืม ครับ ครับ อืม ครับ พริตตี้โอเคติดตามผลงานของสต็อปนะครับพริตตี้พันล้าน
ใช
กัน่ต่อไปนะครับแต่วันนี้หมดเวลาแล้วครับกับรายการคุ้ยข่าวบันเทิงนะครับก่อนจะจากกันไปขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราด้วยนะครับ
ค่ะต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์ดีๆ B1 แล้วก็ผลิตภัณฑ์ซินวีด้วยค่ะสามารถหาซื้อกันได้แล้ววันนี้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ
ถูกต้องนะครับแล้วก็ก่อนจะจากกันไปนะครับฝากติดชมรายการกันด้วยครับก็เป็นที่อยู่ด้านล่างนะครับเป็นไปรษณียบัตรกับจดหมายนะครับ
แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะคะสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ที่ www.intv.co.th ค่ะ
วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ